โอเคครับ ก็อันนี้จะเป็นสัมภาษณ์น้อง private อีกคนนึงเนาะนะครับ น้องไปนะครับ ก็เดี๋ยวสัมภาษณ์ตาม step เหมือนเดิมเนาะนะครับ เดี๋ยวให้น้องไปแนะนำตัวก่อนนะครับ แล้วก็พูดถึงว่าเราเทรดมานานเท่าไหร่แล้ว ก่อนเข้าโปรแกรมมีปัญหาอะไรยังไงมั่งนะครับ เอาประมาณนี้ก่อนครับ น้องไปเชิญครับ
ครับก็จริงๆเนี่ยผมมาเทรดมาประมาณประมาณหนึ่งถึงสองปีอะไรเงี้ยครับแล้วก็ปัญหาก่อนหน้านี้ก็คือจริงๆอ่ะเราอ่ะเป็นคนที่แบบว่าคือตอนเริ่มอะนะครับใครก็เทรดโดยที่แบบคิดว่าตัวเองแบบศึกษามาพอแล้วทั้งนั้นแหละแต่จริงๆแล้วอ่ะการศึกษาครับมันมันไม่เคยพอแล้วก็
อืม อืม
เราจะรู้สึกว่าแบบเดี๋ยวพอเราศึกษาตรงนี้เสร็จอะเราก็คงเทรดได้อะไรเงี้ยครับแบบเราก็จะแบบว่าคิดฝันว่าแบบเออศึกษาตรงนี้เสร็จปุ๊บเราเทรดมันสามเดือนหกเดือนเราก็รวยอะไรเงี้ยครับแต่ความเป็นจริงแล้วอะมันไม่ใช่แบบนั้น
ครับ อืม
เพราะว่ามันมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเลยครับ
ครับ
แล้วสุดท้ายแล้วอะก็อันนี้คือก่อนก่อนที่จะเข้านะครับ
ครับ
สุดท้ายแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะว่าผมก็แบบอ่ะหยุดเทรดหกเดือนอะไรเงี้ยครับแล้วก็ศึกษาศึกษาศึกษาคิดว่าแบบหกเดือนเสร็จปุ๊บจบหกเดือนเราได้กำไรแน่นอนอะไรเงี้ยครับ
อืม
เราฟันเรารวยเลยแน่นอนสุดท้ายมันก็มันก็ไม่ใช่อย่างนั้นครับมันก็ไปวนเหมือนเดิม
ครับ
งั้นเราก็จะคิดว่าวิธีเรามันไม่ได้ดีอะไรเงี้ยครับแล้วก็อยากจะหาวิธีใหม่เรื่อย
อืม นี่เป็นปัญหาที่น้องไปก่อนจะมาเจอพี่เนาะ คราวนี้อะไรที่มันทำให้น้องไปตัดสินใจเข้าโปรแกรมฝึกเทรนนิ่งโปรแกรมกับพี่เจครับ
ๆใช่ครับ อาจจะเป็นเพราะว่ารู้สึกว่าแบบ คืออย่างของพี่เนี่ยคือมันไม่เหมือนคนอื่นเนี่ยครับมันดูจริงใจแล้วก็จริงๆอ่ะคีย์หลักที่ทำให้ผมเลือกพี่เพราะว่าจริงๆอ่ะมันเยอะมากใช่ไหมล่ะไอ้พวกที่แบบว่าที่แบบคือคนที่สอนอะไรเงี้ยครับเยอะมากซึ่งผมก็ไม่รู้หรอกว่าเขาว่าดีจริงหรือเปล่าเพราะจริงๆอ่ะผมก็ไม่เคยเรียนที่อื่นนะพี่แต่เคยมีแบบว่าไปแบบสมัครคอร์สแบบแปลกๆแบบร้อยห้าสิบบาทสองร้อยอะไรเงี้ยครับอยู่บ้าง
ครับ อืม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 ครับ
อืมซึ่งแบบพอเราเรียนเสร็จเราก็แบบทิ้งอะไรเงี้ยครับ
ครับ
อืมเพราะมันรู้สึกว่ามันไม่ใช่แน่นอนอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็คือประเด็นสำคัญของผมอะตัวจุดที่มันเป็นจุดที่ทำให้ผมอะเรียนกับพี่เลยอะจริงๆยังมีอยู่ประมาณสองอย่างสามอย่างครับก็คือ
ครับ
อย่างแรกก็คือรู้สึกว่าเราอาจจะต้องมีความรู้สึกว่าแบบมันวิธีมันจะมีแค่แบบ เอส เอ็ม ซี Elliott Wave อะไรอย่างงี้จริงๆหรอ
อืม
เราจะต้องไปแบบมันจะมีแต่แค่เทคนิคข้ออย่างเดียวหรอมันมันจะไม่มีแบบว่าคือผมรู้สึกว่าแบบวิธีการเทรดอ่ะคนก็จะคิดว่ามันก็มีแค่ buy กับ sell ตั้ง ที พี ตั้ง เอส แอล อะไรอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกว่ามันต้องมีเทคนิคอะไรที่มันมากกว่านั้นอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ผมก็รู้สึกว่าต้องการตามหาเทคนิคอะไรแบบนั้นอะไรเงี้ยครับแล้วก็
อืม
อีกเรื่องหนึ่งก็คือรู้สึกว่าอย่างที่พี่เจโชว์แบบในคลิป YouTube อะไรเงี้ยครับมันดูเหมือนเป็นวิธีที่ใช้หลักสถิติใช้หลักแบบอื่นๆอะไรเงี้ยครับที่ไม่ใช่แบบวิธีมามานั่งดูกราฟอย่างเดียวอะไรเงี้ยเข้ามาร่วมด้วยในการเทรดซึ่งผมว่ามันมันดูมันดูมีหลักการมากกว่าการที่แบบว่าเรามองกราฟเพราะอย่างแบบสมมติ harmonic pattern หรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ละคนมองก็อาจจะไม่เหมือนกัน แล้วก็เรื่องที่ผมสับสนมากๆก็คือเรื่อง
อืม
time frame หรือเรื่องอะไรแบบนี้ครับที่แบบในตอนแรกที่แบบไม่เข้าใจเลยว่าแบบเราจะทำยังไงมอง time frame แต่ time frame ก็ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
ครับอืม
อืมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือคำที่พี่พูดว่าสอนเหมือนที่เทรดเทรดเหมือนที่สอนอะไรประมาณเนี้ยครับ
อืม
ที่ทำให้แบบเออสมัครแล้วก็พี่ดูจริงใจครับ
อืม อืมขอบคุณมากครับเหมือนกับ
<laughs> ประมาณนั้นครับ ก็เลยลอง
อ่าอ่าอ่าเหมือนกับน้องปายที่บอกว่าพี่จิตจิตใจดี
ลุยดู ครับ ครับ
อ่าก็อ่ะน้องแต่ว่าเมื่อกี้น้องน้องไปก็บอกพี่เจแล้วแหละว่าเออแบบสิ่งที่มันไม่เหมือนกับการสอนอ่ะแป๊บนึงนะฮะน้องไปน่าจะเคยเรียนแบบไม่เยอะเนาะไปเป็นเรียนคอร์สแบบถูกๆอ่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
ครับ ใช่ครับ
มันก็เลยเป็นสิ่งที่แบบมันอาจจะบอกได้ยากว่าสิ่งที่พี่แตกต่างจากที่เรียนมามันเป็นยังไงเนาะถูกไหมเพราะว่าที่อื่นมันก็จะเป็นแบบวิดีโอหรืออาจจะมีการสอนก็ได้อันนี้อันนี้ข้ามไปก็ได้
ครับ อ๋อ แล้วจริงๆก็จะมีอีกอันหนึ่งนะก็คือ
เชิญครับ
รู้สึกว่ามันคุ้มค่าครับเพราะว่าค่าเรียนเทรดอ่ะโอ้โหมันมันสูงทุกที่แหละครับทุกที่มันสูงหมด
อือหือ อืมอืมอืม
มีแบบ สามหมื่นถึงเจ็ดหมื่นถึงเป็นหลักแสนอะไรเงี้ยครับ
ครับ
อืมซึ่งแบบบางที่ก็อาจจะเป็นแบบคือจริงๆผมเป็นคนขี้งกครับพี่
อืมอืมอืม
บางที่ผมก็บางที่ก็จะเป็นแบบอ่าสิบชั่วโมงหกหมื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับสมมติ
ครับ
แต่ของพี่เจคือเป็น private ก็คือหกเดือนแล้วก็ด้วยราคาก็จริงๆมันก็เผลอๆถูกกว่าหรืออาจจะเท่ากับที่อื่นอะไรเงี้ยครับแต่ว่าไปเรียนส่วนตัวด้วยแล้วก็แบบ
อืม อืม
กินอ่ามันใช้มันที่ให้ระยะเวลานานเลยครับ
ระ ระยะเวลานานอืม
เออมันก็มองว่าคุ้มค่าผมก็แบบอ่าลองดูถ้าไม่ดีจริงก็คืนเงิน
อืม อืม
ครับ
ก็ถือว่าคุ้มค่าเนาะน้องน้องไปอืมขอบคุณมากครับอ่าแล้วก็นี้สำคัญก็คือเรื่องพอร์ตลงทุนรู้สึกอ่าแต่ว่าตอนนี้พี่ก็เปิด
คุ้มค่าครับ
stat อยู่เนาะอ่าก็จะมีเห็นที่น้องไปเอาไมค์เอฟ Facebook ไอพี่เจดูอะไรเงี้ยมันก็เกณฑ์ตามที่เราคุยกันไว้เรื่องเกี่ยวกับโมเดลการปั้นพอร์ตเนาะแต่ว่าพี่ก็อยากจะถามจากปากน้องไปจริงๆแล้วว่ารู้สึกว่าพอร์ตการลงทุนตัวเองอ่ะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
เปลี่ยนไปมากน้อยขนาดไหนครับเรื่องเกี่ยวกับความเสถียรความมั่นใจของการที่เราเทรดแล้วมันได้กำไรสม่ำเสมออย่างเงี้ยเรามีความมั่นใจในตัวเองมากขนาดไหนตรงนี้เปลี่ยนไปมากไหมน้องไปก่อนที่จะมา train กับหลังจาก train กับพี่ไปอะไรอย่างเงี้ยอืม
ครับก็เปลี่ยนจากหน้าเท้าเป็นหลังมือเลยครับพี่
<laughs> โอเค
มันมันใช่ไหมเนี่ย
อ่า อ่าอ่า
<laughs> โอเคครับก็ประมาณนั้นก็คือเหมือนแบบว่าจริงๆแล้วอ่ะ
อืม
ก่อนหน้าเนี้ยก็จะก็จะรู้สึกว่าแบบ มันยากจังเลยมันแบบ มันไม่มีทางเลยเหรออะไรเงี้ยครับคือทุกคนมันคิดแบบนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็มีแบบ
อืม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 
หรือว่าวิธีหรือว่าการเทรดมันมันไม่เหมาะกับเราเราไม่สามารถจริงๆหรืออะไรเงี้ยครับ
ครับ
เพราะว่า
อืม
เราก็จะไปคิดว่าแบบเออเราควบคุมจิตใจไม่ได้หรือว่าแบบ คือคนส่วนมากครับก็จะไปคิดว่า อาจจะคิดว่าแบบวิธีอ่ะมันดีอยู่แล้วมันเป็นที่ตัวเราเองอะไรเงี้ยที่ที่ทำให้เราแบบ
อืม
ทำไม่ได้อะไรเงี้ย
ครับ
แต่ว่าพอแบบ ได้มาเรียนกับพี่อะ
อืม
คือตอนนี้ผมก็ดูคลิปพี่อยู่ตลอดใช่ไหมครับก็คือจะรู้สึกว่าแบบบางคนก็อาจจะแบบมองว่าแบบเฮ้ย
ครับ
ทำไมพี่เจเขาพูดในคลิปแล้วแบบว่าวิธีเขาแบบดูดีจังเลยอะไรเงี้ย
อืม
อืมซึ่งมันก็ดีจริง
เออมันก็ส่งต่อได้จริงๆเนาะเออ
มันเป็นวิ ใช่ครับมันก็มันก็เป็นวิธีที่ดีจริงครับแล้วก็แบบว่า
อืม
มันก็ทำให้เรามีความมั่นใจว่าแบบ คือยังไงอะครับตอนแรกอะความมั่นใจเรามันไม่ได้เยอะอยู่แล้วเราจะต้องแบบ ได้ลองหลายๆรอบอะไรเงี้ยครับก็คือเราต้องมีความ
อืม
อ่าแล้วพอแบบเราเริ่มเข้าใจเราเริ่มเป็นนะครับมันก็จะ มีความมั่นใจมากขึ้นว่าแบบ อย่างน้อยๆเนี่ย เงินลงทุนอะมันไม่หายไปแน่นอนแล้วก็
อืม
เงินเงินต้นนะครับมันไม่หายไปแน่นอนแล้วก็กำไรอ่ะ มันอ่ะจะได้ค่อนข้างที่จะคงที่อ่ะพี่
สม่ำเสมอเหมือนกับเงินเดือน
คือมันก็จะมีแบบว่า
อืม
มันก็จะมีแบบ มันก็จะมีระดับเปอร์เซ็นต์อยู่ที่มันแบบ เราจะเราจะรู้ว่ามันจะไม่ต่ำไปกว่านี้โดยเด็ดขาดอย่างเงี้ยครับ
อือหืออือหือ
ถ้าเกิดว่าเราฝึกมากพอเรา เราเข้าใจมันมากพอเนี่ย
อืม มันก็มันก็ต้องอาศัยระยะเวลาด้วยที่เราจะต้องฝึกฝนอืมแต่ว่าโพสต์ครับ
ใช่ครับ ใช่ครับก็คือ รวยเร็วมันไม่มีมันไม่มีอยู่จริงหรอกครับมัน
อืม
มันคือมันก็อาจจะมีแต่ว่ามันจะไม่มั่นคง
อืม
ครับ
มันจะไม่มั่นคงแล้วมันอาจจะไม่ได้มีความมั่นใจกับตรงนี้คราวนี้พี่ถามนิดนึงต่อไปพอพูดถึงเรื่องกำไรละ บางครั้งอ่ะมันจะเกิดคำถามเวลาคนทำกำไรได้อย่างเงี้ยจะเกิดคำถามว่าเฮ้ยกำไรเนี้ยมันฟุกหรือเปล่าวะ ถูกไหมน้องไปอาจจะมีเนาะบางเดือนบวกเยอะแล้วมันจะมีคำถามว่าเฮ้ยกำไรเดือนนี้มันฟุกหรือเปล่าวะเดือนหน้าจะทำซ้ำได้วะ
ครับ ใช่ครับ
พี่ถามไปหนึ่งว่าตอนเนี้ยไปสลับไปตอนเนี้ยที่เทรดกับพี่มาประมาณแค่จริงๆเราเริ่มเทรดจริงๆจากประมาณสักสี่เดือนเองเนาะจริงๆมันแค่ประมาณสามเดือนด้วยซ้ำเพราะว่าเพราะว่าสองเดือนแรกอะเดือนแรกเราเรียนเรื่องเกี่ยวกับวางกลยุทธ์เดือนที่สองเราเรียนเรื่องแท็กติกเดือนที่สามเดือนที่สี่
สี่เดือนครับ ใช่ครับ ครับ
เดือนที่ห้าเนี่ยเราเริ่มเพิ่งเอาแท็กติกพวกเนี้ยมาใช้จริงๆจังๆเนาะ
ครับ
เออคราวนี้พี่ถามนิดนึงว่าไปรู้สึกว่าทุกครั้งที่ไปถ้าได้กำไรจากที่เอาภาพหน้าจอขึ้นตอนเนี้ย ไปมันเกิดคำถามในหัวไปไหมหรือว่าไปรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นสิ่งที่เราทำซ้ำได้ จากที่เราเคยทำมาอะไรเงี้ย งงคำถามไหม
อ่า ไม่ครับก็คือ คำถามในหัวว่าเราฟลุกหรือเปล่าใช่ไหมครับ
อ่าอ่าใช่ใช่
ในบางเดือนถ้าสมมุติว่าแบบกำไรเราแบบเยอะมากๆแบบสิบเปอร์เซ็นต์ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เงี้ยสมมตินะครับ
ครับ
อันนั้นมันก็อาจจะฟลุกจริง
อืม
แต่ว่า แต่ว่า ถ้ามันเป็นกำไรที่แบบ อยู่ในระดับสามถึงห้าเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยครับผมรู้สึกว่า เราไม่ได้ฟลุกเพราะว่า เราได้มาทุกเดือนอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมอืม
คำถามมันจะไม่ใช่แบบนี้เนี่ยพี่เจคำถามมันจะแต่ละเดือนมันจะกลายเป็นว่าแบบ
อืม
เราจะต้องปรับปรุงตัวเองยังไงเราจะต้องแบบว่าใช้เทคนิคอะไรเพื่อที่ทำให้เราได้กำไรมากขึ้น
อืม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 
นึกออกไหมครับ ก่อนหน้านี้เราอาจจะเป็นคิดว่าแบบเฮ้ยเราจะทำให้ยังไงให้อย่างน้อยเราได้เท่าทุนหรือเราทำยังไงให้เรา covery loss
อ่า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 
แต่เดี๋ยวนี้มันจะกลายเป็นแบบว่าเราจะทำยังไงให้เราได้มากขึ้นในทุกๆเดือนอะไรเงี้ยครับ
คิดเป็นกลยุทธ์มากขึ้น
เราจะ ตั้งเป้าหมายให้มันมากขึ้นใช่ครับ
อ่าอ่าอ่าโอ้ ดีใจอ่ะเอาจริงๆนะพี่โคตรแบบมีความสุขเลยเวลาได้ยิน feedback แล้ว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 มันเกิดในมุมที่มันมีความคิดที่เป็นโตขึ้นเกี่ยวกับการเทรดอย่างเงี้ยโอ้ดีใจมาก
ครับ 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 คือมันเหมือนกับว่า
อ่ะ
แผนแผนที่เราตั้งไว้อะไรเงี้ยครับที่แบบว่าพี่เจก็จะมีการให้วางให้วางแผนใช่ไหมครับว่าแบบ
อืม ครับ
ห้าปีสิบปีอะไรเงี้ยครับ
ครับ
เราก็อาจจะมีแผนของเราซึ่งแบบ มันกลายเป็นว่าเรารู้สึกว่า แผนนั้นน่ะซึ่งเมื่อก่อนมันอาจจะคิดว่าแบบแม่งเกินฝันมากเลยครับพี่
อ่าอ่าอ่า อ่า
แต่ตอนนี้มันก็จะคิดว่าแบบเออมันแค่ ทำตรงเนี้ยในทุกๆเดือนน่ะ หรือแบบว่า
อ่า
เหมือนที่พี่เหมือนที่พี่ลงคลิปไอ้ทำยังไงให้สำเร็จอะไรใช่ไหมครับ
ครับครับ
แบ่งแบ่งออกมาเป็นขั้นๆอะไรเงี้ยครับ
อ่าย่อยเป้าหมาย อืม
ย่อยๆเป้าหมายมันก็จะทำให้แบบ ง่ายขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าแผนนั้นอ่ะมันก็จะเกิดขึ้นจริงได้อะไรเงี้ย
อืม โอ้ดีใจ อ่า ความประทับใจน้องไปใกล้จบแล้วความประทับใจน้องไปน้องไปรู้สึกว่าน้องไปเข้าโปรแกรมเนี่ยน้องไปมีความประทับใจ
ครับ
อะไรบ้างในโปรแกรมนี้ สำหรับการที่มาเจอพี่อะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็ ก็ประทับใจหมดแล้ว <laughs> ในเรื่องของ
ทั้งเรื่องการเรียนเนื้อหาใช่ไหมอืม
ในเรื่องของการเรียนด้วยเนื้อหาด้วย
ครับ
วิธีสอน
อืม
ใส่ใจของผู้สอนอะไรเงี้ยครับ
ครับ
คือมันก็จะมันจะรู้สึกได้อะครับว่าแบบเออ
อืม
พี่แบบว่าอยากที่จะสอนให้ได้ความรู้จริงๆพี่มีความตั้งใจที่จะสอนให้ได้ความรู้จริงไม่ได้แบบว่าต้องการมาขายคอร์สหรืออะไรอะไรเงี้ย
อืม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 โอ้
ซึ่งจริงๆแล้วผมว่าแบบ
ครับ
แค่วิธีวิธีที่พี่ลงที่เป็นเรื่องของไอ้ เทรดทองหรือว่า ไอ้เทคนิคที่มันเป็นอีบุ๊กของพี่อะครับ
อืม ครับ
แค่วิธีพวกนั้นมันก็ดีมากๆแล้ว ก็คือ
อืม
ก็คือตอนที่ผมสมัครพี่ก็จะส่งพวกเอกสารอะไรต่างๆให้ใช่ไหมครับ
ครับ
ตอนที่ยังไม่ได้เริ่มเรียนอ่ะผมก็ไปไปดู แล้วก็แบบ เฮ้ยเรื่องที่เรางงมาตลอดเราแค่มาอ่านแค่นี้แป๊บเดียวเราก็แบบ เราก็เข้าใจมากขึ้นแล้วอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
ในบางในบางเรื่องอะไรเงี้ยครับ
อืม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 ครับ
อืมซึ่งจริงๆแค่นั้นน่ะมันก็ผมว่าตรงนั้นมันก็ดีแล้วแต่ว่า private ก็ดีกว่า
อืม <laughs> เพราะว่าเพราะปัญหาบางทีมัน มันมันมีตลอดเวลาเนาะเรื่องเกี่ยวกับปัญหาที่มันเข้ามา
ครับ ใช่ครับ
ในการในการเทรดอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ว่าคุณมีสูตรสำเร็จแล้วมันจะแบบ
ครับ
แค่นี้พอนะมันไม่พอพี่ว่านะแบบพี่ก็ยังแบบต้องได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเนี่ยพี่ก็จะเอามาแชร์ให้เราตลอด
ครับ
โอเค เอ่อเรื่องความคุ้มค่าเมื่อกี้ไปบอกอะไรว่าคุ้มค่าเนาะ เอ่อ
ครับ
เรื่องเกี่ยวกับสุดท้ายแล้วครับน้องไป มีอีกสองคำถามสุดท้ายแล้วก็คือสมมติถ้าเราถ้าไปไม่ได้เข้าโปรแกรมเนี้ยแล้วก็ไม่ได้เจอพี่เจเนี่ยคิดว่าเส้นทางเทรดเดอร์ของตัวเองจะเป็นยังไงต่อจากที่เราไม่ได้เจอกันอะไรเงี้ย
ก็คิดว่า อาจจะนั่งแบบว่าอ่านหนังสือ แล้วก็ วนหาความรู้ใหม่ๆไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็ไม่รู้ว่า จะได้เมื่อไหร่ก็คือผมว่ามันก็อาจจะได้แหละสมมุติว่าอนาคตแบบ
อืมอืมใช่ใช่
ผมศึกษาไปอีกสักห้าปีเจ็ดปีมันก็อาจจะได้
<laughs> อ่า
แต่ว่า มันจะต้องแบบทนเสียลอสไปขนาดไหนแล้วก็แบบใช้เวลามากขนาดไหนอะไรเงี้ยครับพี่
อืม ครับ
กว่ามันจะได้ถึงจุดนั้น
อืม แล้วก็สุดท้ายน้องไปน้องไปสมมติว่าตัวโปรแกรมเนี้ยสมมติว่าพี่เปิดแล้วก็ให้คนเข้ามา เข้าโปรแกรมนี้อีกรอบนึงเนี่ยมีอะไรอยากจะแนะนำเขาไหมกับคนที่อยากจะเข้าโปรแกรมนี้แล้วรู้สึกแบบ เฮ้ยมันจะคุ้มหรือเปล่ามันอะไรหรือเปล่าเนี่ยน้องไปอยากจะแนะนำเขาอะไรยังไงครับ
อ่าผมว่า มันก็ มันคุ้มแน่นอนแหละครับ
อืม
เพราะว่าวิธีของพี่อ่ะมันดีจริง
อืม
นะครับสำหรับสำหรับคนที่ไม่มั่นใจ แล้วก็อยากจะแนะนำว่า บางทีอ่ะ คลิปอะไรต่างๆนานาเราไม่ต้องไปดูเยอะ
อืมอืมอืม
สมมุติว่าแบบ โดยส่วนมากนะถ้าเกิดว่าเป็นคลิปที่แบบ โปรโมทโบรกหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ของพี่เจเนี่ยคือ ถ้าเขาโปรโมทโบรกเขาก็รวยแหละแต่ว่าเขาไม่โปรโมทเพราะว่าเขาเทรดได้อยู่แล้วแล้วเขาก็อยากจะให้ตรงเนี้ยมันเป็นแบบ จุดที่เป็นจุดขายว่าเขาไม่ได้ทำเพื่อโปรโมทโบรกเขาว่าเทรดเป็นอาชีพจริงๆแล้วเขาก็เทรดเป็นอาชีพจริง
อืม อืม
ๆครับ แล้วก็ ถ้าเกิดไม่มั่นใจก็มั่นใจได้ครับวิธีเขาดีจริง
ขอบคุณน้องไปมากๆครับขอบคุณมากๆครับโอ้
ครับผมครับ
ดีมากเลยโอ้โหพูดแล้วเขินไปด้วยขอบคุณครับ